คอนเซ็ปต์วันนี้ก็คืออดีตเคยแรง
เด็กๆเป็นคนใจร้อนมาก
ร้อนขนาดไหน
เราเดินอยู่ทีหนึ่งแล้วเราเห็นหลีดผู้ชายคนหนึ่งทำไมหน้ามันคุ้นจังวะปรากฏว่ามันเคยมีเรื่องกับเราก็เลยหันไปบอกเพื่อนเพื่อนมันเดินตามมาด้วยกันเฮ้ยเอาเว้ย
หนูขอเรื่องแบบสุดๆแบบที่สุดของพี่เลยอะ
ให้ไชน่าทาวน์ที่นิวยอร์กเป็นคนโทรมาคุยกับไชน่าทาวน์บอสตัน
โอ้โหเฮียพี่ไม่ใช่ตอนที่แบบไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่มีตีต่อยที่แบบสุดไหม
ต่อยทุกวัน
<laughs> ไม่ถึงกับทุกวันเพราะว่า
ฮะ ใน 7 วัน
ไม่เคยนับฮะแต่มันก็มีเกิดมาที่เท่าที่จำได้
เรื่องที่ทำให้พี่ปี๊ดที่สุดอะ
คือผมเจอฝรั่งเหยียดสีผิวเยอะมากไม่รู้ว่าเพราะอะไรเดินเดินอยู่ธรรมดาก็ต้องเดินคนตั้งใจเดินชนให้แบบกระเด็นอย่างเงี้ยทุกวันผมก็ถือคิวเลยถือคิวรอเลยเดินมาใกล้ผมก็คิวแทงแม่งเลย
พี่อะเสี่ยงตายมาเยอะมากถึงขั้นที่แบบว่ามีเหตุการณ์แบบปืนจ่อหัวก็มี
มีฮะเคยหลายครั้งมองพ่อเหรอรายการนี้มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เบาได้เบาเลย
ของลูกค้ามายัง
มึงเสียงอะไรอะ
เฮ้ยค่อยมีเสียง
มึงเสียงมึงไม่ได้เลยวันเนี้ย
นี่งานหนักด้วยเอาจริงนะกูแบบหยุดกินของทอดไม่ได้ด้วย คือเวลากูพูดเยอะนานๆอ่ะมันเหมือนแบบมันมีเสมหะแบบตีขึ้นมามึงนึกออกว่ามันเหนียวคออ่ะ
ไอแบบเป็นแบบนักร้องเป็นไงวะ
อะไรเนี่ย
มึงทำอย่างเงี้ยมันไม่หาย
ก็ทำไงให้หายเนี่ย
เอาไปเลย
ของดี แน็กลองคือที่จริงตัวเนี้ยนักร้องต้องพกเอาไว้เว้ยกูกินอยู่แล้วแต่แค่กูไม่ซื้อมึงซื้อมาให้พอดี คือเขามาในรูปแบบของเม็ดฟูแบบนี้เว้ยเวลาที่เรารู้สึกว่าเหนียวคอเริ่มที่จะมีเสมหะนี่ใช้เม็ดฟูนี้หย่อนลงในน้ำแค่ครึ่งแก้วรอละลายจนหมดแล้วก็ดื่มง่ายสะดวกนี่ไงนี่ละลายแล้ว
เออ
ละลายแล้วก็ดื่มสิ โอ้ เป็นยังไงไอ้เหี้ยโอเปร่ามาเลยแต่กูจะบอกว่าดีจริงคือแน็กลองนี่นะมีประสิทธิภาพในการละลายเสมหะมากรสชาติดีแค่หย่อนรอละลายดื่มลื่นคอและที่สำคัญทานง่ายคือแค่วันละครั้งวันละเม็ดนั่นแหละจะคือตอนไหนก็ได้จะดื่มตอนไหนก็ได้ที่สำคัญคือง่ายกว่าการกินยาแบบแคปซูลอีกมึงทันสมัยเหมาะกับชีวิตประจำวันที่เร่งรีบถ้าเกิดว่ามีเสมหะแล้วอยากจะปรึกษาเภสัชนี่นะคะสามารถโหลดแอปพลิเคชันรักษาได้เลยเพราะเขามีหมอออนไลน์เนี่ยตอบโจทย์ทุกความต้องการ
เฮ้ย
สดชื่นนี่วันนี้กูพร้อมแล้วนะพร้อมครางให้กับแขกรับเชิญของเราวันนี้แล้ว
ไหนลองซ้อมดิ
เสียงมาแล้วไปดีกว่าแขกรออย่าลืมนะจ๊ะแน็กลอง
เสียงมันไง
เสียงเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า เข้าไปได้ทั้งงาน โอ้โหวันนี้คือเขาเรียกว่าได้ตัวท็อปคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอดีตเคยแรงหนูก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังแรงอยู่ไหม
ผมเป็นคนเรียบร้อยผู้ชายอบอุ่น
จริงเหรอแต่ที่เรา research ข้อมูลมาก็คือมองหน้าไม่ได้นะ
เด็กๆเป็นคนใจร้อนมาก
ร้อนขนาดไหน
ผมว่าด้วยความฮอร์โมนของวัยรุ่นอ่ะเด็กม.2 ม.3 ม.4 ม.5 เนี่ยผู้ชายมันอาจจะไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่าแต่ในสมัยรุ่นผมเนี่ยคือถ้าผู้ชายเห็นหน้ากันเมื่อไหร่ถ้าไม่รู้จักกันสมมติซานิมองหน้าพี่
เฮ้ย
ไม่ต้องเอ้ยเลย
ฮะ
มองเฉยๆมองพ่อเหรอ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นผมว่ามันเป็นปกติข
ในสมัยวัยรุ่น
องเด็กวัยรุ่นแต่ก็
สมมติหนูแค่สงสัยว่าแบบหนูเป็นผู้ชายนะเดินผ่านแล้วแบบสงสัยเอ๊ะเพื่อนเราปะวะ
อันนี้โอเคถ้าด้วยความสงสัยโอเค
แต่ถ้ามองแบบกวนตีน
แต่ถ้ามองแบบ ถ้ามองแบบสายตาที่มันมีความแบบมองล่างนิดๆอะไรเงี้ย
เรารู้แล้วเซนส์เรามาแล้วเพราะคอนเซ็ปต์วันนี้ก็คืออดีตเคยแรง ต้องถามเลยว่าการต่อยตีของพี่ที่ผ่านมาเนี่ยหนูขอเรื่องแบบสุดๆแบบที่สุดของพี่เลยอะ
คือมันจริงมันมีหลาย ๆ เรื่องเอาเรื่องตอนที่อยู่มหาวิทยาลัยดีกว่าเรื่องนี้ผมว่าแรงที่สุดในชีวิตผมเรียนที่อเมริกานะฮะแล้วอเมริกาเนี่ยมันจะมีเมืองชื่อบอสตันคือสมัยก่อนไม่มีผับก็จะเรียกเที่ยวเธคกันเขาเรียกว่าคลับทุก
ค่ะ ค่ะ ต่อยหน้ากูเลย
ๆ วันพุธเนี่ยเขาจะเรียกว่า Asian Night คือเด็กเอเชียจะมีทั้งไทยทั้งจีนทั้งฮ่องกงทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นอะไรพวกนี้
ไปเจอกัน
จะไปเจอกันแฟนอยากไปเที่ยวเพื่อนๆแฟนทุกคนไปเที่ยวหมดพอไปถึงปุ๊บแป๊บหนึ่งอ่ะก็มีเพื่อนของแฟนวิ่งมาบอกว่าช่วยด้วยโดนลวนลามเข้ามาจับตูดฉันอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยใครก็เลยเราจะเข้าไปดูแฟนผมก็จะเข้าไปดูก็โดนจับอีก
อืม อืม
เราก็คิดว่าเป็นคนเอเชียด้วยกันก็เดินเข้าไปถึงกลายเป็นฝรั่งฝรั่งอยู่คนเดียวผมก็เลยวิ่งเข้าไปเลยผมด่ามันก่อนแล้วผมก็ต่อยไปเลย
อืม
ปรากฏว่าตอนที่ตะลุมบอลอยู่เนี่ยรู้ตัวอีกทีรู้สึกว่าคนที่ตัวใหญ่มากเนี่ยซึ่งเราจะเรียกมันว่า bouncer
อืม
bouncer คือการ์ดในเธคกันแหละเขาล็อกเราเราขยับไม่ได้แล้วอะปรากฏเราได้ยินไอ้คนจีนเนี่ยมันเรียกฝรั่งคนนี้ว่าไตโหลไตโหลเนี่ยมันก็คือภาษาจีนมันจะแปลว่าลูกพี่ใหญ่ผมก็งงว่าไอ้ฝรั่งมันจะเป็นไตโหลได้ยังไงวะปรากฏว่าไอ้ฝรั่งคนนี้มันถูกคนจีนในไชน่าทาวน์ที่เป็นมาเฟียเอามาเลี้ยงแต่เด็กแล้วก็สร้างให้เป็นลูกพี่ใหญ่ของแก๊งในไชน่าทาวน์
อืม
เสร็จก็เริ่มมาเคลียร์กันคราวนี้มันก็ไม่ยอมกันก็จะสู้กันตอนตำรวจมาเราก็แยกย้ายเข้าไปปรากฏว่ากลับบ้านไปวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาส่งข่าวมาทางเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งว่าให้เราอ่ะเข้าไปยกน้ำชาขอโทษเขา
อืม เฮีย
พร้อมกับเงินค่าทำขวัญเขาอีกกี่พันเหรียญก็ไม่รู้ 5,000 เหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนผมที่อยู่มหาลัยเดียวกันเนี่ยเขาไปเขาบอกว่าเขาเห็นไอ้พวกนี้มันไปยืนรออยู่ที่มหาลัยบอกว่ามึงไม่ต้องมานะมึงอยู่บ้านไปก่อนแล้วมันมาดักรออยู่หลายอาทิตย์มากไชน่าทาวน์เราก็ไปไม่ได้มหาลัยเราก็ไปไม่ได้มันจะเอาคืนให้ได้สุดท้ายเผอิญว่าโชคดีอย่างนึงว่าพี่สาวของเพื่อนเนี่ยไปแต่งงานกับเจ้าพ่อที่ไชน่าทาวน์นิวยอร์กก็เลยให้ไชน่าทาวน์ที่นิวยอร์กเป็นคนโทรมาคุยกับไชน่าทาวน์บอสตัน
โอ้โหเฮีย
<laughs> มันเหมือน
นี่มันใหญ่สู้ฟัดสัสๆอะ
<laughs>
เฮียพี่เฉินหลงนะเนี่ยพี่คือเฉินหลงอะ
คือ <laughs> คือมันตลกมากคือเราก็ไม่นึกว่ามันจะมาบานปลายได้ขนาดนี้
เฮีย คือไม่คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน
แต่วันนั้นก็คือเคลียร์ลงตัว
เคลียร์ลงตัวแต่ไม่ต้องไปเจอกัน
แล้วพี่ต้องไปขอโทษกันไหม
ผมไม่ไปขอโทษยังไงผมก็ไม่ไปแล้วผมไม่ให้เงินผมไม่ยกน้ำชาด้วย
เขาก็ต้องยอมเพราะว่าก๊กใหญ่ก๊กใหญ่มาคุยกันแล้ว
ใช่เพราะเรื่องของเรื่องคือไชน่าทาวน์นิวยอร์กมันใหญ่กว่าไชน่าทาวน์บอสตันเยอะไชน่าทาวน์นิวยอร์กนี่มันเป็นเหมือนตำบลหนึ่งเลยอ่ะมันใหญ่มากแต่ไชน่าทาวน์บอสตันมันแค่2ซอยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาคุยกันได้
อะไรอย่างแบบเด็กๆเลยอะที่ไม่ใช่ตอนที่แบบไปเรียนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพี่มีตีต่อยที่แบบสุดไหม
ต่อยทุกวัน
<laughs> ไม่ถึงกันทุกวันมันก็มีอยู่เรื่อยๆเพราะว่า
ฮะ ใน 7 วัน
ไม่เคยนับฮะแต่มันก็มีเกิดมาที่เท่าที่จำได้ คือบอกว่าเราไม่ใช่คนเกเรเราไม่เคยหาเรื่องใครมันเป็นความเลือดร้อนแหละมันเป็นความโมโหที่ตอนเด็กๆมัน control อารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้เรามีเรื่องหนึ่งดีกว่าจะเล่าให้ฟังว่ามันตลกมากเลยคือผมเคยไปงานกีฬาหนึ่งที่จะรวบรวมโรงเรียนหลายๆโรงเรียนคือบังเอิญว่าเราเดินอยู่ทีหนึ่งแล้วเราเห็น lead เชียร์ลีดเดอร์
อ่าฮะ
เราไปดูสาวไงปรากฏว่าปุ๊บไปถึง lead ผู้ชายคนหนึ่งทำไมหน้ามันคุ้นจังวะปรากฏว่ามันเคยมีเรื่องกับเรา มันกำลังท่านี้อยู่เลยก็เลยหันไปบอกเพื่อนเพื่อนมันเดินตามมาด้วยกันเฮ้ยเอาเว้ย
คำเดียวเลยเหรอ
คำเดียวพี่ก็วิ่งเข้าไปปังปังปุ้งปังปุ้งปัง
คือชาร์จเลยวิ่งเข้าไปชาร์จเลย
ในขณะที่คนเขานั่งอยู่บนสนามกีฬา
กี่คนพี่
สแตนผมว่าหลายหมื่นอ่ะตุ้ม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 เสร็จหันไปมองแม่งอยู่ไหนหมดวะไอ้พวก
เฮ้ย เพื่อนไหนไปหมด
มันกำลังมองผู้หญิงอยู่ มันกำลังคุยกับลีดผู้หญิงคนอื่นอยู่หมดเลยซึ่งเราก็ตุ้มตามอยู่คนเดียว
เกลียดเหมือนกันนะเอาจริงคือมาเยอะมากนะแต่เพื่อนเห็นกว่า คือครูบอกเอาไว้แล้ว
รายการนี้มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เบาได้เบาหน่อยนะปรากฏว่าได้ยินเสียงอินเตอร์คอมในสนามอะนักเรียนตรงนั้นอยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่ทะเลาะวิวาทเราบอกเฮ้ยอะไรวะเราก็ปุ๊บรีบวิ่งหนีปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปหลบเขาก็ตามหาทั้งสนามเลยงานหยุดชะงักทันที
บอกเลยบอก
ก็ปรากฏว่าทางโรงเรียนนึงเขาไม่ยอมมันก็มีการเข้ามาที่โรงเรียนเราแต่ด้วยความที่ผมมาเป็นเด็กนักเรียนดีเรียนหนังสือดีเล่นกีฬาก็อยู่ทีมโรงเรียนกิจกรรมเราก็ทำร้องเพลงเราก็ทำหมดแต่งตัวเราก็แต่งตัวเป็นเลิศถูกกฎมากฝ่ายปกครองรักมากได้ไปยืนเป็นตัวอย่างไปยืนอยู่หน้าโรงเรียนที่เสาธงไปยืนอย่างเงี้ยแล้วทั้งโรงเรียนตบมือให้แล้วก็เฮด้วย
ค่ะ ไม่แล้วในใจเพื่อนโอ้ยสัตว์ต่อยไปไม่รู้กี่คนแล้ว
สุดท้ายเนี่ยโรงเรียนนู้นมาอยู่ดีนั่งอยู่ในห้องก็ได้ยินเกียรติขอเชิญนายบุรินทร์บุญวิสุทธิ์ที่ฝ่ายปกครองเดินไปถึงฝ่ายปกครองปุ๊บฝ่ายปกครองบอกว่าเธอไม่ใช่บุรินทร์เธอไปได้
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ไปเชิญบุรินทร์อีกคนหนึ่งมาไปเป็น
ซึ่งพอมาถึงเขาก็บอกว่าไม่ใช่
แล้วเขาบอกคนนี้ใช่คนนี้แหละเขาก็บอกว่าไม่ใช่
เอาเยี่ย
คือถึงทุกวันนี้ผมยังนึกถึงอาจารย์อยู่เลย
อืม
ท่านตัดสินใจได้เด็ดขาดและฉลาดคือไม่ทำให้เรื่องมันบานปลายตัดบทจบได้ทันทีจบวันนั้นทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม เฮ้ยเจ๋งอ่ะ แล้วเรื่องที่ทำให้พี่ปี๊ดที่สุดอ่ะ
ปกติผมไม่เคยอยากบอกว่าถ้าไม่โดนหาเรื่องเราจะไม่เคยไปทำอะไรของคนอื่นเขาเลยพอไปเรียนต่างประเทศครั้งแรกๆอ่ะตอนแรกไปอยู่อังกฤษก่อนเห็นมีคนเขาบอกว่าเมืองผู้ดีแต่ผมไปอยู่3
อืม อืม
ปีมันไม่มีความผู้ดีเลยคือผมเจอฝรั่งเหยียดสีผิวเยอะมากไม่รู้ว่าเพราะอะไรเดินเดินอยู่ธรรมดาก็ต้องเดินคนตั้งใจเดินชนให้แบบกระเด็นอย่างเงี้ยทุกวันตอนนั้นอยู่อังกฤษก็ตีสนุกเกอร์ตอนหลังๆเราก็รู้แล้วโอเคถ้ามึงจะเดินชนกูทุกวันอย่างเงี้ยผมก็ถือคิวเลยถือคิวรอเลยเดินมาใกล้ผมก็คิวแทงแม่งเลย
สู้ไม่
คือมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยคือมันต้องเกลือจิ้มเกลือในสมัยนั้นนะผมว่าค่านิยมของเขาเขาถูกสร้างมาให้คิดว่าคนเอเชียมาแย่งงานเขา
อ่า
อันนั้นนะผมสิ่งที่ผมลองถามกับคนอังกฤษที่ดีเขาก็มีก็เลยเป็นสิ่ที่ปี๊ดตลอด
เหมือนเข้ามาใน
เขาเจอต่อยต่อหน้าทีวีมาแล้ว
ฮะ
อ๋อ
พี่เป็นบุรินทร์อย่างทุกวันนี้แล้ว
ใช่ครับเป็นนักร้องแล้วตอนนั้นทัวร์กับ Groove Rider จำได้ว่าไปเล่นที่ข้าวสารเพลินว่ามีทีวีรายการทีวีเกาหลีอ่ะเขาขอสัมภาษณ์เราแล้วก็เราก็นั่งสัมภาษณ์อยู่หน้าร้านนั่นแหละแล้วก็มีฝรั่งเมามากเดินมา2คนเดินมาถึงก็มายืนอยู่ แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งมาสมทบมาพูดแบบเอ้ยเหมือนกันอ่ะตอนเราไม่ไหวแล้วมันอยู่กับเรานานมากแล้วล่ะเราไม่ไหวแล้วอ่ะผมก็เลยหันไปมองมือกีตาร์นั่งข้างๆกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาเลยป่ะ
ค่ะ ค่ะ อีกแล้วเหรอประโยคนี้อีกแล้วเหรอ
เออ ก็เขาเออเอาเลยผมก็วิ่งเข้าไปใส่เลย ทีวีก็ถ่ายไปเรื่อยๆก็ถ่ายไปเรื่อยๆทีวีก็ถ่ายไปเรื่อยๆเขาก็ได้คอนเทนต์สนุกสนานเข้าไปด้วยผมว่า
แล้วกล้องอ่ะทีวีก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ปัญหาพวกนี้มันทำให้ชีวิตพี่เสี่ยงตายมาเยอะมากถึงขั้นที่แบบว่ามีเหตุการณ์แบบปืนจ่อหัวก็มี
มีฮะเคยหลายครั้ง
หลายครั้งด้วยเหรอ
ไม่ถึงกับจ่อหัวแต่จ่อหน้าอย่างเงี้ยร้องเพลงบนเวที
ก็คือเป็นศิลปินแล้ว
แต่ไม่ได้มาหาเรื่องเขาผมว่าเขาอาจจะเมา
อืม
ก็จะมีผู้หญิงมานั่งดูกับเขาด้วยเนี่ยนั่งดูอยู่ด้วยกันกับแฟนผู้หญิงเขาก็กรี๊ดไปเรื่อยๆสนุกกับเราไปเรื่อยๆผู้ชายเขาก็นั่งแบบหน้าตาขึงขังสุดท้ายเนี่ยเรามองเข้าไปแล้วก็ทำท่าอย่างนี้ใส่เรา
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ผมก็หัวเราะอยู่ในใจเลยมึงดูหนังมากไปหรือเปล่าท่านี้ ถ้าพี่ดูอยู่ผมชื่อนพพลชนีนะฮะ
เจอ <laughs> ไม่ดิไม่ดิ
เหตุเราก็ไม่ได้คิดอะไรสุดท้ายหยิบปืนขึ้นมาอย่างนี้แล้ววาง
ที่โต๊ะ
ที่โต๊ะแล้วก็ทำอย่างนี้ใส่ผม บอกว่าอันนั้นกลัวไหมผมไม่กลัวที่แจ้งจะบ้ายิงผมเหรอ
ไม่เขาวางปืนแล้วเขา ขายครับ <laughs> แต่วันนั้นถือว่าพี่ใจเย็นมากนะไม่ได้แบบจ่อปืนอ่ะพ่องเหรออย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ย
ไม่เขามีปืนเขาไม่เราไม่พูดกับเขาอย่างนั้น
คือ
เขาก็เคยแบบว่าเขามีอาวุธสู้นะเวลาปืนจ่อหัว
ได้
เหรอพี่เอาอะไรสู้
คือผมไปกับพี่ชายสองคนนั่งรถไปแล้วก็ไปทะเลาะกับคนของเขาสุด
ชีวิตพี่มีวันไหนที่ไม่ทะเลาะกับใครบ้างไหม
มีเยอะมากเลยอันนี้จะบอกว่ามันก็แผลผ่านมาตั้งนานแล้วนะก็ลงปรากฏว่าพี่ชายโมโหแล้วพี่ชายลงไป
อืม
จากที่2รุมมัน1เนี่ยอยู่ดีๆมันมาจากไหนไม่รู้ค่อยๆเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนหลังมันเป็น15เรา2เราก็ได้กระโดดขึ้นไปบนหน้ารถตัวเองไปยืนตรงกระโปรงรถอ่ะแล้วมันก็จะตามดึงเราหลกเราก็ถีบหน้ามันแล้วก็คำที่จำได้เลยอ๋อมึงถีบหน้ากูเหรอ
อืม อ๋อ
ปุ๊บออกมาอย่างนี้เลยชักปืนจ่อผมตรงนี้เลยแต่ผมยืนอยู่บนกระโปรงรถนะสิ่งที่ผมทำคืออะไรบ้าง
อ๋อ
ยอมแล้วครับ
กูก็นึกว่าสิ่งที่ผมทำก็คือกระโดดถีบ ให้ปืนแม่งหลุดจากมือ
เอานี่ผมว่าเป็นสิ่งที่คิดถูก
โอ้โห ไอตัว15คนบอกว่าแม่งเอามาตั้งแต่แรกก็จบแล้วไอ้เหี้ย เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือโอ้โหไม่ใช่แค่ผู้หญิงเกย์ก็คือตามจับ
มันก็มีผมว่าแฟนเพลงมันก็มีหมดแล้ว
ไม่ได้จับมือนะลุยคุย บ่อยไหม
มันก็มีฮะมันก็มีสมัยช่วงที่ทัวร์กันหนักๆอ่ะ
คือเวทีมันใกล้
ใช่ก็รู้อยู่ถ้าเล่นผับเนี่ยมันจะใกล้มากบางทีมันอยู่ระยะสายตาพอดีอ่ะ
มันใกล้ด้านล่างมาก จริง จริงพี่แรกๆอะหนูเคยเป็นแบบ
มันยืนอยู่ระยะสายตาพอดีเลย
เขาจะขอจับมืออะแต่มันล้วงแปลกๆมันไม่ได้ยื่นมาอย่างนี้มันเหมือนมันมาอย่างนี้หนูก็
ใช่ ใช่
มือมึงแปลกๆนะแต่หลังๆหนูสู้มือมันก็เลยถอยมือไปหนูทำอ่ะมึงเอาเลยมึงเอาเลยมันก็เลยถอยมือไป
โอ้พี่ไม่เคยรู้ว่าซานิเป็นคนขนาดนี้นะ
เขามาจับ
มันก็จะมีคนบางคนที่แบบเป็นมุกเกย์หมาแก่อะ
เกมหมาแก่อ่ะ
เกย์หมาแก่ก็จะมานั่งข้างๆก็เดินมาจับขาเกย์ขอโทษนะ
อืม
ผ้าดีจังเลยอ่ะ
อ้าว
บอกผ้าดีพ่อมึงไง
นี่
มึงอย่ามาลวนลามกู เป็นเพื่อนกันก็ดีแล้วมึงอย่ามาลวนลามกูแต่มันมีบางประเภทที่เคยเจอไปเข้าห้องน้ำตอนที่เราเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินออกเสร็จแล้วก็ผมก็เห็นเขาเดินไปล้างมือแหละผมก็ไม่รู้ผมก็ฉี่ผมแบบมองไม่ได้มองอะไรใช่ไหมขอโทษดีแต่ตอนนี้มันก็เดินแบบนี้ Excuse me what time is it และนี่คือกำแพงแล้วอะเข้าใจป่ะ
คือ มึงล้วงมาตรงนี้ด้วย
สิ่งที่ผมทำผมก็เลยหันไปฉี่ใส่มันเลยผมเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงอยากจะดูมากมึงทำไมพูดภาษาอังกฤษกับกูด้วยไอ้เหี้ย
ซึ่งมันเป็นคนไทย
มันไม่คนไทยพี่ดูก็ออกแล้วพี่ก็ฉี่ใส่แม่งเลยบอกมึงอยากดูมึงดูแล้วกูเยี่ยวใส่มึงด้วย ขอโทษทีพูดจาคำหยาบมากเลยเมื่อกี้โอ่งเข้า
อยากรู้ไซส์อะถ้าเขาอยากรู้ไซส์บอกไซส์ได้ไหม
อยากจะ
มันถามไซส์เราเพลงพี่มันควรจะตอบเพลงอะไร
เออ
We are the champion my friend <laughs>
แต่หนูก็ไม่ถามไม่ได้คาสโนว่ามันฆ่าไม่ตายไหมหรือว่าตอนนี้มันตายไปแล้ว
ผมมีแฟนจริงๆในชีวิตนะมีแค่2คน
นอกนั้น
นอกนั้นเป็นเพื่อนกัน
โอ้พี่สุดยอดเลยสำหรับหนูไม่เรียกเพื่อนเลยหนูเรียกลูกค้านัดได้ เอาเท้านัดบางครั้งเรียกแขกรับเชิญมาเป็นครั้งคราว
อย่างหนึ่งนะคือเรื่องการปฏิสัมพันธ์หรือเซ็กส์อะไรต่างๆมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่ของผมถ้าผมจะคบใครผมชอบที่เขาเป็นคนนิสัยยังไงมากกว่านะ
อยากรู้ไงว่าแบบไหนที่แบบคนนี้คือแฟน
ของผมคือจูบ
ถ้าเอากันไม่เรียกแฟน
ไม่รู้ ไม่ตอบ
ชอบ
เบาได้เบาแต่เบาได้เบาไม่รู้นะผมรู้สึกว่าการจูบมันสำคัญ
ชอบชอบชอบ แฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่
14คบประมาณปีนิดๆ
แล้วพอมาภรรยาคบกี่ปี
27 ปี
ยาวนานมาก
คนน่ารักเป็นคนนิสัยดีใจเย็น
ถึงได้อยู่กันมาจนทุกวันนี้
ใจเย็น ใช่ใช่ผมว่าความรักมันไม่ใช่อยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ความรักอย่างเดียวยิ่งโตเติบโตขึ้นมันคือมันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นเพื่อนด้วยเป็นแฟนด้วยเป็นแม่ด้วยที่ไหนอะ
มีช่วงนี้เลิกกันไหม
ไม่เคยเลยมั้งฮะ
เฮ้ยตอนไปเรียนที่ต่างประเทศก็ไปด้วยกันป่ะอ๋อหรือสาขาเดียวกันด้วย
ไปด้วยกันทุกประเทศเลือกที่ สาขาเดียวกันด้วยอยู่ห้องเดียวกันเกือบทุกวิชา
แล้วกลับห้องมาเรียนวิชาอะไรพี่
เพศศึกษา
เบาได้เบาค่ะเบาได้เบา
คือเอาจริงๆจากอดีตคนเคยแรงแต่ว่าณตอนนี้เป็นคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวเห็นบอกว่าพี่บุรินทร์อ่ะคือไปทำงานคอนเสิร์ตนี่แหละแต่ขอแบบว่าไม่ค้างแบบเกิน2
ครับ
คืน
ใช่ผมไม่รับอย่างนั้นทุกๆครั้งที่ออกไปอะสมมติเล่นเชียงใหม่เสร็จวันรุ่งขึ้นจะไปต่อเชียงรายเนี่ยผมกลับบ้านก่อนผมไม่นั่งรถไปต่อ
ฮะ
ซึ่งก็จากนี้ลูกค้าเอง
กลับไปบ้านเพื่อที่จะขึ้นเครื่องมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ใช่แล้วผมจะเลือก flight ที่เย็นที่สุดบินไป
เพื่อให้ได้อยู่กับครอบครัว
ถูกต้องกลับมาเจอลูกกลับจากโรงเรียน
แล้วค่อยไป
นั่งคุยกันผมก็ค่อยไปวันรุ่งขึ้นก็กลับมา flight อาจจะเย็นหน่อยแล้วก็กลับมาเจอกันก่อนแล้วก็ค่อยบินไป flight สุดท้ายของอีกวันหนึ่ง
โอ้ย
ผมมองอย่างหนึ่งว่าเด็กเนี่ยมันโตเร็วมากเลยเราไม่เจอกันแป๊บเดียวเนี่ยเขาโตขึ้นแล้วอะ
คือเหมือนไอ้เวลาในแต่ละวันที่เขาใช้ชีวิตหรือเราอยู่เราอยากเห็นเขาทุกตอน
มันเอาคืนกลับมาไม่ได้ด้วยแล้วถ้ามันเลยไปแล้วมันเลยไปเลยผมคิดว่างานไม่ได้สำคัญกว่าความสุขของครอบครัวผมว่าความสุขของครอบครัวนำหน้าแต่ก็ต้องทำงานมาเพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
จะได้สนุก
คุยสนุกจริงๆพี่บุรินทร์เป็นคนคุยสนุกมากแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าจริงๆชีวิตตั้งแต่เด็กมาคือใช้ชีวิตมายังไงแล้วก็ผาดโผนมากแต่ณวันหนึ่งอะเวลามันสอน
ครับ ครับ ผมว่าสุดท้ายมันจะอยู่ที่ตัวเราด้วยถ้าเราคิดเป็นเราคิดได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงๆที่บอกว่าคนเราควรจะมีศักดิ์ศรีแต่บางทีศักดิ์ศรีที่ไม่เข้าท่าก็ไม่จำเป็นต้องมี
อืม ใช่โอ้โหปรบมือปรบมือ
ครับ
สุดท้ายให้พี่ฝากผลงานหน่อยได้ไหม
ช่วงนี้ก็งานก็มีเรื่อยๆฮะแต่เราจะออกอัลบั้มเร็วๆนี้
ค่ะ
ชื่ออัลบั้ม Starlight Express ก็เป็นเพลงที่ผมทำมา 6 ปีเต็มๆ จริงๆก็ได้ร่วมงานกับศิลปินต่างชาติเยอะแยะมากมาย เพราะว่าบอกว่าแรงบันดาลใจในอัลบั้มนี้ของผมมันคืออัลบั้มชุด Thriller ของ Michael Jackson
โอ
ผมก็เลยไป้ตามหาว่าคนไหนเป็นคนเล่นและทำงานในอัลบั้มนี้บ้าง ก็เลยไปช็อปมาไปเรื่อยๆ สุดท้ายผมก็ได้มือเบสของ Michael Jackson มือกลองของ D'Angelo ก็เป็นศิลปินที่ผมชอบมาก คน Master Engineer ผมก็ชื่อเบอร์นี่ก็เป็นคนทำให้ Michael Jackson ชุด Thriller ก็เราก็ได้ทีมงานที่ดีมา
เนี่ย
ก่อนที่จะไปฟังเพลง
คืออะไร
มึงใส่เสื้อนี้ฟังด้วยจ้ะ
คืออะไรอ่ะ
ของพี่บุรินทร์จ้า
เลยไหน
อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ผมเป็นคนชอบเสื้อฮาวายแล้วก็อยากจะทำเสื้อของตัวเองตัวหนึ่งเอามาใส่
อันนี้คืออะไรพี่ สวยมากพี่ให้หนูเหรอ
ที่ให้น้อง
โอ้ย
ขอบพระคุณ
คือพี่ออกแบบเองเลยเหรอ
ผมร่วมกับดีไซเนอร์อีกคนหนึ่ง
เชี่ยสวยเชี่ย
ซื้อได้ที่ไหนพี่
โอเคเดี๋ยวหนูช่วย
IG หรือ Facebook เราฮะคือ pali.beachwear
ผ้าเย็นมากเหมาะกับอากาศร้อนใช่
ผ้าเย็นฮะใช่ครับ โอเคโอ้ใส่ข้าวซานิบอก
หนู
character เข้าเลยอ่ะชุดเข้าโอ้ขอบคุณฮะ
เอ้ยมันได้เหรอเพื่อนเฮ้ยพี่ขอบคุณนะคะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเช่นกันฮะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วแต่หนูจะบอกว่าวันนี้พวกเราขอบคุณจริงๆขอบคุณที่พี่ให้เกียรติรายการนะคะแล้วก็
โอ้ยินดี ยินดีครับยินดี
ขอบคุณที่เอาประวัติส่วนหนึ่งมาเล่าเลยอ่ะคือเรามีศิลปินคุณภาพคนเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยกับเราปลื้มใจจริงๆปลื้มใจที่ได้คุยกับพี่ค่ะขอบคุณพี่บุรินทร์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณเช่นกันขอบคุณทางบ้านด้วยฮะ
เอาวันนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับร้าน Hard Rock นะคะที่สยามนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะแน็กลองค่ะ ขอบคุณมากจริงๆพี่วันนี้ดีใจมากยินดีมากๆที่พี่ให้เกียรติรายการเรานะคะเพราะว่ารายการเราเนี่ยแขกหนีหลายคนแล้ว
ขอบคุณเช่นกันฮะ <laughs> ผมน่ะโทรมาแล้วก็มาคุยกับผมผมก็ถามรายการนี้เป็นรายการแบบไหนครับเขาบอกว่าก็รายการคนเฮี้ยถามคนธรรมดาค่ะพี่
ใช่
<laughs> เขาพูดคำว่าตัวหอหีบออกมาเนี่ยผมฟังแล้วเขาต้องเป็นคนที่สุดจริงๆอ่ะ
ใช่มันเป็นคนสุดจริงๆพี่คือหนูเคยเอาแม่มากินเหล้าด้วย
สุด ฮะ
มันถ่วงคอแม่หนูอะแบบเฮ้ยแม่แดกเหล้ากันมันถ่วงคอแม่จนหนูบอกว่าฝนกระดูกแม่กูไม่ได้สร้างใหม่ได้เฮีย ฝากติดตามด้วยนะคะซานิเบาได้เบาทางช่องวันเพลย์กราวด์ค่ะรับรองว่าเจอมาเฟียเมืองไทยนี่ไม่ต่างกับพงซิ่งเลย
<laughs>